ลำธารตรงนี้ครับ จะมาจาก ท่อ ลำเลียงนะครับเพื่อนๆนี่ครับผม ลำเลียงน้ำมาแล้วก็ ลงมาสู่ในถังเก็บน้ำ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม วันนี้เราจะมาสร้างลำธาร ลำธาร ปุ๋ยนะครับผมลำธารสารอาหารครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ลำธารที่เรา จะสร้างให้เขามีสารอาหาร ที่พืชต้องการนะครับ เราจะทำยังไงครับ วันนี้เราจะมาสร้างลำธารสารอาหารนะครับผม เพื่อที่จะให้ ลำธารของเรา มีแต่สารอาหารลำธาร เล็กๆครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ สร้างลำธารนะครับผม ลำธาร สารอาหารครับเพื่อนๆ ครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดู กันใกล้ๆครับผมเพื่อจะได้เห็น ชัดๆนะครับ ว่าลำธารเล็กๆที่เราสร้างให้เขามีสารอาหารนั้นเป็นยังไงนะครับ นี่ครับผมเพื่อน น้ำที่เราสูบขึ้นมา จากบ่อนะครับเพื่อน เราจะสร้างสารอาหารให้กับเขาไปพร้อมๆกันครับเมื่อเขาไหลลงมา กับบ่อเล็กๆนะครับผม เพื่อที่เราจะนำพืช ที่เป็นประโยชน์นะครับ นำมาปลูกครับเพื่อนๆนี่ครับ ลำธารสารอาหารครับผม เราจะนำ ปุ๋ยคอกนะครับเพื่อนๆมาโรยตามลำธารคลองน้ำที่เรา จัดไว้นะครับ เมื่อเขา ไหลลงมา ตามทางนะครับเพื่อน เขาก็จะไหลผ่าน ปุ๋ยคอกที่เรานำมาโรยไว้นะครับเพื่อน นี่ครับ นี่ครับผม สร้างลำธารปุ๋ยลำธารสารอาหารนะครับ นี่ครับผม จากที่น้ำ เราปล่อยออกมานะครับ จากท่อครับผมสูบขึ้นมานะครับ โดย ปั๊มไดโว่นะครับผม นี่ครับสูบมาจากบ่อ แล้วก็จะผ่านลำธารเล็กๆนะครับผม ลำธารสารอาหารครับผม เพื่อที่จะให้น้ำ ที่เราสูบขึ้นมา มีประโยชน์ มีคุณค่าที่พืชต้องการครับผม เพราะว่า เดี๋ยวอีกสักหน่อยนะครับผม ผมจะนำผักบุ้งครับ มาปลูกไว้ครับผม นี่ครับ มีแล้วบางส่วนครับเพื่อนๆ นี่ครับ จะเป็น ผักบุ้งนะครับ เพื่อที่จะนำมาปลูกไว้เป็น อาหาร สำหรับปลาครับเพื่อน นี่ครับ นี่ครับนำผักบุ้ง มาปลูกครับเพื่อน สารอาหาร ที่พืชต้องการนะครับ จากที่เรา นำน้ำนะครับ ลงมา แล้วจะทำอย่างไรนะครับ ให้น้ำ มีสารอาหารที่พืชต้องการครับเพื่อน นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นผักบุ้งนะครับ ที่นำมาปลูกไว้ครับเพื่อน นี่ครับผม และอีก สักหน่อยนะครับ ผมก็จะนำมา ปลูกเพิ่มเติมครับผม ปลานิลปลาดุกเขาจะชอบ ชอบกินผักมากเลยครับ เพราะว่าเป็นปลาที่ ชอบกินพืชนะครับผม นี่ครับผม ถ้าเรานำน้ำ มาปล่อยไว้เฉยๆนะครับ เขาก็จะโตไม่ได้เต็มที่ครับ วันนี้เราจึงสร้างลำธารเล็กๆนะครับผม เพื่อที่จะให้ ลำธารเล็กๆของเรานั้น มีสารอาหารครับผม ในพื้นที่ที่เรานำพืชมาปลูกครับผม เพื่อที่จะให้เขาได้มีสารอาหาร และมีประโยชน์ต่อพืช ของเรานะครับผม เป็นลำธารสารอาหารครับผม ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม และผมจะนำคลิปต่อๆไปมาให้เพื่อนๆดูอีกครั้งครับผม ขอบคุณครับ